สวัสดีครับ กลับมาพบกับเที่ยวใส่ไว้แล้วตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดหนองคายอำเภอท่าบ่อครับ มาหาเพื่อนครับ บ่าวหนองคายนี่ครับ
สวัสดีครับผม
โอ้นี่ครับบ่าวหนองคาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เราจะไปไหนนี่วันนี้
จะไปเล่นน้ำครับ เล่นน้ำโขง
เล่นน้ำโขงครับ โดยที่ผมนัดกับบ่าวหนองคายไว้ ว่าจะไปที่ไกลเจริญแคมปิ้งใช่ไหม
ใช่ใช่
เนี่ยแล้วให้บ่าวหนองคายนี่พาไปครับ เพื่อจะไปเล่นอะไรซับบอร์ด
เล่นซัพบอร์ดครับ
ระยะทางจากนี่ไปไกลไหม
ประมาณหกสิบเจ็ดสิบโลครับ
หกสิบเจ็ดสิบกิโลครับ แล้วเดี๋ยวตอนนี้เราก็เริ่มจะแพ็คของกันแล้ว แพ็คของเตรียมตัว
ที่ เล่นบักอึดครับ
เนี่ยเวฟบักอึดครับ ขาดนะต่อกับตานะ
เออ
ทีมงานเที่ยวใส่มาครับมาไม่ครบติดงานครับ ก็เลยมาคนเดียวก่อนวันนี้ เดี๋ยวเราดูกันครับว่าเราจะเดินทางไปเพราะว่าเห็นเอกบอกว่าทางไปจะมีที่ให้แวะดูมีอะไรมีวัด
ใช่ผาตากเสื้อ
ผาตากเสื้อ
หินหมากเป้ง
หินหมักเป้งฮะ แล้วก็เดี๋ยวไป กินก๋วยเตี๋ยวหย่อนขาใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ เดี๋ยวรอติดตามครับว่า เราจะใช้เวลากี่นาทีเดินทางไป ไปครับ ตอนนี้ก็มาถึงวัด หินหมากเป้งครับ ทำไมถึงพามาที่นี่ครับพี่เอก
อ่า ตอนแรกว่าจะพาไปไหว้นั้นก่อนเดี๋ยวเราลงมาดูที่ริมโขงครับ
ติดริมโขงครับวันนี้
ตรงข้ามกับอ่าวัดถ้ำพระ ของ ประเทศลาวนะครับ
อืม
วัดนี้ก็ดังเขามาไหว้เยอะอยู่
ดังเลยใช่ไหม
ใช่แล้วมาไหว้แล้วมันมีสะพานลงมาข้างล่างเอ้ยบันไดลงมาข้างล่าง
อืมทำไมมันถึงแบบหินหมากเป้งอ่ะ
ลงไปดูว่ามันจะมีหิน หินกี่ก้อน
อืม
มันจะเรียงอยู่ตรง วัดเนี่ย แต่ดูรูปข้างหน้า
อืมอ๋อด้านหน้านี้ที่ฟากตรงข้ามนี่คือประเทศลาว
ใช่
หรือว่าดอนนี่ไม่ใช่ใช่ไหมประเทศลาวเลย
อันนี้นี่ทางทางลงไป ลานหิน
อืม
เดี๋ยวไปดูกันหินดิ
ดูรูปฮะใส่แว่นมองไม่เห็น
นี่
ถอดแว่นก่อน
ประมาณนี้หินหมากเป้ง
อืมนี่ครับหินหมากเป้ง เห็นรูปวาดนะรูปนี้ไม่ใช่รูปถ่ายนะครับ นี่เลย
ออกมาอยู่ นี่ตรงนี้
ฝั่งตรงข้ามนี่คือประเทศลาว นี่ครับประวัติหินหมากเป้ง
ประวัติ
นี่เลย ไปดูครับ โอ้โห วิวสวยเลยนะ
อันนี้เราอยู่หินก้อนที่สอง ก้อนที่สามหินอยู่ข้างล่างนี่
อืมที่เห็นในรูปบ้านนี้เป็น ก้อนที่สองครับ
อืม
หินหมากเป้งนี่คือหินใหญ่แหงประมาณนี้แมนบอก
ใช่
อันนี้นี่คือสกายวอล์กว่ะเนี่ย
ใช่ กรุณาถอดรองเท้า
กรุณาถอดรองเท้าสกายวอล์กครับ นี่เลย
พื้นกระจก
กระจกเดี๋ยวเดินไปดูครับ ถอดเกิบกันเด้อ
ย้อนกินนี่แหละ
<laughs> โอ้ นี่ไงครับ โอ้ ขาสั่นเสียวดุ๊บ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 เลยผม นี่ครับวิว น้ำโขงที่เห็นอยู่ฟากข้างหน้านี่คือประเทศลาวครับ ห่างกันน่าจะประมาณสักร้อยสองร้อยเมตรเองมั้งครับวัดอะไรนะฟากตรงข้าม
วัด วัดเอ่ออะไรวะ
ถ้ำพระ
ใช่ใช่นะ
วัดถ้ำพระ นี่ครับที่มองเห็นนะครับ นี่ครับวัดถ้ำพระวัดดัง นะครับเดี๋ยวเราเดินชมกัน นี่ฮะสกายวอล์กอีกที่หนึ่งครับ
อันนี้ที่แรก
ระยะเล็กๆที่แรกใช่ไหมนี่
ไม่ไม่อันนี้เป็นที่ที่สองแต่ว่าแวะแวะที่แรก
โอ้ที่ที่สอง อ๋อเป็นที่แวะที่แรก ครับนี่
พื้นกระจก กระจกนิรภัย
โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงผาตากเสื้อแล้วใช่ไหมเอก
ใช่แล้วครับ
อ่ะเราจะเดินไปที่ผาตากเสื้อกันมันชื่อวัดอะไรเนี่ย
วัดผาตากเสื้อ
วัดผาตากเสื้อมันมีกี่จุดตรงนี้
ก็ตรงนี้จะเป็นทางไปผาตากเสื้อ ตรงนั้นจะเป็นสกายวอล์กจะไปไหนก่อน
อืม ไปผาตากเสื้อก่อนแล้วกันนะ
ไปผาครับ
สกายวอล์กเหมือนคนเยอะ
ใช่
เดี๋ยวค่อยเดินไปสกายวอล์กนี่เสียตังค์ขึ้นไหม
ยังไม่แน่ใจน่าจะ บริจาคค่ารองเท้า
อืมต้องใส่รองเท้าขึ้นไปด้วย
ใช่มันจะมีรองเท้าของทางวัดเขาจัดไว้ให้
อืม
กันร้อนเท้า
นี่ครับ วิวผาตากเสื้อมองไปนี่เห็นประเทศลาวนะ
เห็นข้างล่างก็เป็นอำเภอสังคม
อืม ดูครับเดินไปละ
เจอน้ำละ
เจอน้ำโขงแล้วฮะ เนี่ยคือผาตากเสื้อที่เขาชอบมาถ่ายรูปกันครับ
ตรงตรงหินนั่นที่ไปนั่ง
ตรงหินนะ นี่ ยืนอยู่ครับ
นั่นบันได
เอ้านึกว่าบันได
ไปลงทางนั้นก็ได้นะ
อันนี้ครับบันไดบันได นี่เลยเวิ้งของผาตากเสื้อที่เห็น เป็นแม่น้ำเข้าไปของเมืองลาวนะเวิ้งนี้ แล้วก็อันนี้คือน้ำโขงอันนี้คือห้วยที่เข้าไปลาวใช่ไหม
ใช่ ก็จะ ไปอ้อมตรงนั้นก็ไปออกน้ำโขงเหมือนเดิม
อืม
ตรงนี้น่าจะเป็นเกาะกลางๆ
เป็นเกาะเป็นดอน
แต่เป็น ใช่แต่เป็นของลาว
อ๋อ เนี่ยตัวไหนตัวนี้ตัวนี้เป็นเกาะ
เนี่ยมันใช่ แยกขวาออกไปแล้วก็มันอ้อมไปนู่นแล้วไปออก
มันก็อ้อม ไปออกนู่นเหมือนเดิม
อ่า
อ๋อเหมือนเกาะครับ เนี่ยผาตากเสื้อเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันครับผมมาดู มาแล้วครับกำลังเดินขึ้นไปตะกี้ไปถ่ายรูปที่ผาตากเสื้อแล้ว ตอนนี้จะเอกจะพาเดินไป
พวกเพื่อนรื้อศาลานี้ออกมากัน
สกายวอล์คครับนี่เป็นเอกบอกว่าเป็นที่แรกของหนองคายครับสกายวอล์คที่นี่
เพื่อนรื้อศาลาออก
นี่เป็นสกายวอล์คแห่งแรกของประเทศไทยด้วยนะ
นี่ น่าจะเป็น จบรองเท้า
ถุงละยี่สิบบาทครับ เนี่ยต้องซื้อถุงเท้าคลุมเท้าก่อน ว้าร้อน นี่นะครับ นี่ครับก่อนขึ้น ต้องใส่ตรงนี้ เดินขึ้นครับนี่สกายวอล์ก ไปเร็ว สกายวอล์กที่แรกของประเทศไทย นี่เลย ได้เลย นี่ครับเอกไม่ขึ้นมาเอกบอกว่าขึ้นบ่อยแล้ว เอกถ่ายรูป นี่ครับวิว ไปครับ ขึ้นไปถ่ายรูปเรียบร้อย เดินทางต่อ เพื่อเราจะไปจุดมุ่งหมายของเรา
กินข้าวก่อน
ไกลเจริญแคมปิ้งฮะต้องเลยอำเภอสังคมออกไปอีกกี่กิโลนะ
ยี่สิบ
ยี่สิบกิโลครับแต่ตอนนี้จะหิวข้าวแล้วเดี๋ยวจะไปแวะกิน
ก๋วยเตี๋ยว
ข้าวไปซื้อของไปอะไรเตรียมไว้ไปกินตอนช่วงเย็นครับ ไปครับเดินทางเรา เนี่ยเห็นเลย
เน่เน่เน่เขาเขาเขาแบบ เลยไม่ได้เลย ไลฟ์สดด้วย
ที่กินข้าวเที่ยงแล้วนะครับ เอ้ยนี่บ่ายเหรอ
เที่ยงแล้วบ่าย บ่ายโมงครึ่งแล้ว
เนี่ยครับเอกบอกว่าต้องมาถึงนี่ต้องมาก๋วยเตี๋ยวห้อยขาเนี่ยมาปุ๊บไม่ได้สั่งนะเตี๋ยวสั่งนี่ก็เลยน้ำแข็งใสร้อนๆขี่รถมา
ร้อนโคตรร้อนครับ
เครื่องร้อนครับดูครับของผม เส้นไวๆเนื้อสะดุ้งครับ เดี๋ยวกินข้าวแล้วเราจะไปไหนต่ออีกไกลปะ
อีกประมาณสามกิโล
สามกิโลนะ ได้ครับไปเดี๋ยวเราลงมือกินกัน มาถึงแล้วครับไกลเจริญแคมปิ้งตอนนี้บ่ายสองสิบนาที เนี่ยครับไกลเจริญแคมปิ้งเรานัดกันไว้กี่โมงนะ
บ่ายสาม
บ่ายสามใช่ไหม
เล่นซับ
เล่นซับบอร์ดครับ เดี๋ยวเนี่ยฮะมาถึงแล้วเดี๋ยวเราก็คงจะหาที่กางเต็นท์
ที่กลางเต็นท์
ที่อะไรตรงนั้นนี่ครับ
อันนั้นข้างบนตรงนั้น
ตรงด้านนู้นใช่ไหมครับ
ต้นไม้
ต้นไม้ครับดูครับนี่ นี่ก็จะเป็นพื้นที่ครับ ของที่นี่นะครับ ไปครับเรากางเต็นท์กันก่อน ตอนนี้ก็กางเต็นท์ที่หลักที่นอนเตรียมตัวเรียบร้อยครับ อุปกรณ์แล้วครับ นี่ครับ เนี่ย ที่ทางลงไปเล่น surfboard ครับ ซับบอร์ด แล้วเดี๋ยวเราก็จะล่องตามนี่ไปครับระยะทาง สี่ถึงห้า กิโล เนี่ยบรรยากาศครับ คนกำลังเยอะ หายครับ พักผ่อนก่อนนี้อยู่กับพี่พี่พี่โจครับ
โจครับ โจครับ
พี่โจ
สวัสดีครับ
เจ้าของไก่เจริญนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ไกลเจริญนะครับบ้านม่วงสังคมหนองคายครับ
นี่ นี่ครับเดี๋ยวใครจะมาเดี๋ยวรอรอรอดูเนี่ยคนจะนำพวกผมกับเอกไปเล่นซับบอร์ดเย็นนี้
วันนี้มีลูกค้าเยอะเลยเต็ม
ลูกค้าเยอะใช่ไหม
ภาวนาให้เป็นสาวๆทั้งเจ็ดคนครับผม
เอาผู้สาวไปเลย
อืม เดี๋ยวสงสัยสาวสาวๆเยอะวันนี้รอดูแน่นอนครับว่าจะมี คนใส่ชุดบิกินี่ลงหรือเปล่าเนาะเราเรา
ภาวนาให้มีบิกินี่สักห้าคนก็พอ
อ้าวแล
อีกสองคน้เป็นทูพีซครับ
ว นั่นไง
เอากล้องลงไปดีกว่าไหมวะ
นั่นไงเดี๋ยวเราจะแบกกล้องลงไปถ่ายรูปแน่นอนครับวันนี้เดี๋ยวรอดูครับตอนนี้ขอพักเหนื่อยตากแอร์เย็นในร้านกาแฟของพี่โจ้แล้วกันครับ
ครับผม
รอดูครับสามโมงเรา
เห็นไหมครับ
อ๋อ นี่นี่นี่ด้านนี้ตรง
อ๋อ
ดันโค้งเข้าหาตัวเอง
เอาตีนเป็ดออกไปข้างนอก
ครับยังไงก็ได้ดันโค้งเข้าหาตัวเองจุ่ม
กำลังสาธิตวิธีการใช้งาน
จุ่มแล้วงัดพายซ้ายไปขวาพายขวาไปซ้ายสลับมือนะครับพายขวาไปซ้ายนะครับ
นี่ไงลำนี้ยางท่วม
สลับมือ สลับมืออย่างนี้ไม่ถูกนะครับอย่างนี้ไม่ได้
อืม นี่ฮะ
ยังไงนะพี่
ต้องกดเข้ามาหาตัวเอง
ไม่ไม่ครับปาดไปข้างหนึ่งอย่างนี้หนึ่ง
ปาดหนึ่ง
สองนี้นะครับ
อ๋อ
เวลายืนพายนะครับ จับไม้พายอยู่ประมาณสักประมาณคืบนิดๆจับเหมือนเดิม ไม่ก้มเยอะปาดซ้าย ปาดขวา
มีจังหวะยืนด้วยเหรอพี่
อ่า ซัพบอร์ดต้องยืนพายนะครับแต่จะพายืนพายที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ
มาแล้วครับเตรียมตัวลงแล้วพี่โจ้ลงไปก่อนแล้วพี่โจ้ไปไกลไหมเนี่ย
ครับ
ไปไกลไหมเนี่ย
สี่กิโลครับผม
สี่กิโลเหรอ
ไม่ได้ไปลงโซเชียลใช่ไหมอ่ะ
ตายแล้ว
ถ่ายรูปสองชั่วโมง
นะครับเดี๋ยวพี่โจ้จะพาไปลงแล้วตอนนี้ก็มีทีมงานที่ของที่มาพักอยู่ไกลเจริญมาแล้วครับ
มาครับ คนแรกเลยครับตามเรือ
ไปแล้วครับ เนี่ยเราจะล่องไปตามนี่ครับ ทีมงานเราพร้อมยังนี่ เอ้ยทีมงานทีมงานถือกล้องเดินลงมาเร็วๆหน่อย ดูครับทีมงานครับ ทีมงานขาตั้งกล้องมาแล้วครับ มือกล้องครับ นะครับ พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว นี่จะไปแล้วครับ ก่อนจะออกเดินทางครับพี่โจก็ได้ติวครับ
เทรนก่อนนะครับ
ต้อง train ลูก train ก่อนทุกคน
ทุกคนนะครับ train ร้อยเปอร์เซ็นต์
จะมาไกลเจริญปลอดภัยครับพี่โจ train หมดครับ
นะครับ จับจับไม่พายคู่อย่างนี้ค่ะจับโอเคอ่ะ
วางวาง
ยกก่อนยกก่อนเอาพายเรือมาครับ
ไม่เราเทรนแล้วไง
train แล้วเรา train แล้ว
เราผ่านมาแล้ว
มาแล้วครับตอนนี้เริ่มออกไปแล้วครับพี่โจครับดูครับ จานเอกไปแล้ว เอาพาดีๆหน่อยทีมงาน ทีมงานเร็วๆเอออย่างนั้นนะสลับทีมงาน ใช้ทีมงานใช้ทีมงานครับ ไปแล้วพี่โจให้ไปตามแก่งแล้วครับ ดูครับ เดี๋ยวเราจะไปตามเหมือนพี่คนที่ไปเนี่ยครับ ไปครับเอาเดี๋ยวรอให้เขาไปก่อนก็ได้เดี๋ยวเราตาม ไปแล้วครับดูไหมแล้ว อ่าไปครับเรา มาตอนนี้ก็ล่องมาเนี่ยครับตรงกลางน้ำโขงแล้วเป็นน้ำวนเนี่ยก็กับทีมงานครับ ที่ซื้อทริปกับพี่โจมาเนี่ยพี่โจแพนไปหาทีมงานครับแพนกล้องไปหาพี่โจหน่อย นี่ครับ
ครับ ยินดีต้อนรับสู่กลางแม่น้ำโขงนะครับ
นี่ครับ นี่นะฮะ
แม่น้ำโขงที่นี่สวยนะครับมีภูเขามีป่าไม้นะครับ น้ำใสไหลเย็นเห็นปลาขอ
นี่
ลอยทะล่อทะล่ออยู่หลืบหิน
โอ้โห
ไปดีกว่าคุณ สนุกไปเลยเพื่อนอยู่ผู้เดียว เอาไปคู่ไปคู่แบบฝรั่งแบบฝรั่ง
เออ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยแบบนี้ไปดีก็วะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่มานี่มานี่ เดี๋ยวกัน
เอาอีกไหม เอาอีกไหม
ดูครับมี ข้างบนก็จะมี เนี่ยครับเป็นโฮมสเตย์เหมือนเป็นที่กางเต็นท์มาเต็มไปหมดเลยครับตรงนี้ปลายนิ้วผมนะครับ จะเห็นเลยครับเราโบกมือให้ ดูครับ วิวทิวเขาสวยงามมากครับ
อีกไหมอีกไหม เนี่ยยังไม่ถึงครึ่งทางนะเนี่ย
ยังไม่ถึงครึ่งทางครับดูครับบ่าวหนองคายบอก
ยังไม่ถึงครึ่งทาง
นี่ถ้าใครจะมานี่สนใจต้องทักหาไกลเจริญแคมปิ้งของพี่โจ้ได้เลยครับ คนละเท่าไหร่นะครับพี่โจ้ถ้าจะมาเล่นซับบอร์ดนี้
สี่ร้อยต่อคนต่อลำครับ
สี่คนต่อเอ้ยต่อคนต่อลำครับผมสี่ร้อยครับ
สี่กิโล ระยะทางสี่กิโลเมตรครับ
ดูครับเดี๋ยวเราจะไปแวะพักที่เกาะใช่ไหมพี่ ได้เลยเดี๋ยวรอเดี๋ยวจะไปถ่ายตอนที่ไปถึงอยู่เกาะกลางน้ำโขงครับ นี่ครับตอนนี้เราก็มาถึงเกาะอันนี้เป็นเกาะของประเทศไทยใช่ไหมพี่โจ
เกาะสันดอนอยู่ที่ประเทศไทยครับเขาไม่ชื่อของเกาะอยู่นะครับผม
มีชื่อว่าอะไรครับ
เกาะสวัสดหาดสวรรค์ครับผม
ใครเป็นคนคิดชื่อนี้ครับเนี่ย
ใช่ครับ
นี่
อยากรู้อยาก
ฮะ
ต่อไปจะได้ออกแก่งนี้
ออกแก่งนี้ใช่ไหม ดูครับ เราจะออกแก่งนี้ครับต่อไป เอาอะไรครับนี่ ช่องแคบเหรอเนี่ย
ช่องช่องแคบมะละกอ
โอ้ ดูครับเดี๋ยวเราจะออกแก่งนี้ฝั่งที่เห็นนี่คือประเทศลาว ดูครับน้ำแรงเลยครับตรงนี้ที่เราจะไป
นี่ไง เนี่ยแก่งนี้จะได้ออกไปนู่นแล้วก็พายอ้อม
อ๋อเข้าเขตชายแดนลาวเนาะ
ไม่รู้แกจะพาไปไหมแต่ว่าไปแล้วครั้งหนึ่ง ใช่ช่องนี้มันไปได้แต่ว่าถ้าถ้าอยากเล่นก็คือช่องนั้น
ไปครับเราเราจะขึ้นมาบนเกาะนี้เพื่อถ่ายรูปครับ รีวิวให้เรียบร้อยก่อนครับ
พัก พักเผื่อเผื่อตรงนั้นไง
อ๋อพักเผื่อพักเผื่อเหนื่อยครับจานเอกบอก ไปครับโจถ่ายรูปแล้วไปครับพักก่อนเรา
จับไปพาหน่อย
ไปแล้วครับตอนนี้เราสองคนก็จะโดดน้ำพร้อมยังจานเอก
วิ่งวิ่งทางไหนตรงนู้นนะ
เลยวิ่งนี้เลย
นู้นนู้นไม่ไม่อันอันนี้มันวิ่งไหนวิ่งนู่นนะ
วิ่งนู่นเลยเอานี่ครับยืด โอ้โหโดดทะเลน้ำโคตรตื้น โอ้ย โอ้โหน้ำตื้น โดดเต็มแรงเลย แต่น้ำแรงครับ ลงมาระวังเด้อน้ำแรง ไปแล้วครับ จานเอกเป็นไง
เออนั่น เย็นครับเย็น
เย็นนะ พอได้ลงมาเปียกน้ำนะ
ไปนู่น
ไป ไปแล้วครับตอนนี้จานเอกเราจะกลับได้ใช่ไหม
ใช่แล้วอันนี้คือ ไปแก่งผ่านแก่งนี้ได้ก็ขึ้นฝั่งได้อะ
อ๋อ
ถ้าผ่านไม่ได้ก็คือรอกันนิดนึง
ไปไปครับดูเดี๋ยวเราไปดูแก่งเรา เฮ้ยไปช่วยเอกไปช่วยสองคนนั้นก่อน ไปแล้วครับมีสองคนตกน้ำเดี๋ยวขึ้นเรือ ขวาขวา คุณอยู่เฉยค่อยพายเองอยู่เฉยคุณอะอยู่เฉย เกาะไว้เกาะไว้อย่าเพิ่งขึ้นเรือเกาะไว้ก่อนให้เรือน้ำมันพัดไปเกาะไว้เกาะไว้มันขึ้นยาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปดันให้แป๊บนึง โอเคโอเคระวังระวังเจ็บระวังเจ็บเดี๋ยวเดี๋ยว ระวังเจ็บโอเคโอเค เอออ่ะ โอเค อ่ะพี่จับไปแล้วขึ้นเลย
เออตายขากระสันแขนกระสัน
เออ ขึ้นไหมเนี่ย โอเค มามาโอเค
ครับ
ฮะ
เอาผู้ชายต่อก็ได้
เดี๋ยวผู้ชายเกาะไว้ก็ได้เกาะไว้ก็ได้ไม่เป็นไรเกาะไว้เลยให้น้องผู้หญิงเออเกาะไว้เกาะไว้ เกาะไว้เออ โอเค คุณอยู่เฉยเออเกาะไว้ให้มันเป็นสามลำให้เป็นสามลำ เกาะไว้เออเกาะไว้ตกไม่ต้องขึ้น โอเคไปเลย คุณไม่เดี๋ยวดันน้องแกไว้ก่อน ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น คุณพายซ้ายพายซ้ายซ้าย โอเคไปดันไว้ ดูครับน้ำเชี่ยวกาดมากตอนนี้เห็นหรือเปล่าทุกคนยังไม่รู้เลย อืม ได้ยังน้ำเบาแล้วเออ เอาขึ้นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปกดให้ได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
โอเค
อย่ามานั่งท้ายเรือเด้อนั่งกลางๆเขาขยับ
เออ เดี๋ยวเข้าไปอีก
เออโอเคโอเค
โอเค
ไป
ไปแล้วครับเราล่องแก่งตัวนี้ต่อไปเรา
หมดแล้วครับหมดแล้ว
หมดแล้วครับ ตอนนี้ก็มาถึงฝั่งแล้วครับ เป็นไงพี่เอก เป็นไง ฮะ ชิวๆ ดูสภาพหน้าผม ตะกี้ตกเรือครับ
ทะเบียงหมด
ตกซับบอร์ด ไม่ไหวครับได้พาย เข้ามาตะกี้ไม่ได้พายหรอกตะกี้ คุณไก่คุณหันหน้ามาสิ คุณไม่ช่วยอะไรฉันเลย ได้ตีขาเข้ามาว่ายน้ำเข้ามาเองครับตะกี้ระยะเกือบประมาณสองร้อยเมตร เป็นลมเลย โอ้ครับ แล้วก็จะขึ้นไปแล้วก็จะกลับที่พักนะ
อันนี้ก็คือ ยก ซัพบอร์ดขึ้น
ยก ซัพบอร์ดขึ้นครับ ตายแล้วครับดูพ่อแก กูรอขึ้นท่าพวกมึงไม่ขึ้นสักทีดูครับ เด็ดปลาหลายป่ะพ่อมันนี่ โอ้ยบ่ได้จักโต มันไม่แฮนบอ
มึงมาเรียนน้ำมึงก็ได้
เออ โอ้มึงมาเล่นหน้า บ่ได้เลย ไปครับเราเดี๋ยวขึ้นไปดูว่าวันนี้เมนูอาหารเย็นเราจะทำอะไรกินดีวันนี้ ดูลักษณะแล้ว
สั่งหมูกระทะ
สั่งหมูกระทะมากินนะวันนี้
อ่ะเอาไม้ไผ่มาแบกแบกนี้ขึ้น
ได้เลยครับไปครับเจอกันข้างบน ขึ้นมาจากน้ำเสร็จครับตอนนี้เราก็จะกลับที่พักนะ ไปเรากลับที่พักแล้วครับผมไปอาบน้ำกันหนาวมากเลยตอนนี้ ก็เนี่ยฮะ ขึ้นมาอาบน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยกับเอกนะ
แต่มีเมนูอะไรไหมไม่มี
ไม่มีเมนูอะไรก็คือตอนนี้สภาพ
มีมีเกาเหลาซื้อเกาเหลา
ที่เนี่ยซื้อเกาเหลามาตั้งแต่เกาเหลาห้อยขา
เออ
นี่ฮะ เดี๋ยวก็คงจะนั่งโซยกินกันเนาะ
เกาเหลาเนื้อ
แล้วก็จะหลับ
แล้วเราก็จะนอน
อืม ไม่ไหวแล้ว ดูครับ
พรุ่งนี้
บรรยากาศแคมป์นี่ก็จะมีข้างๆเขาก็จะ กินหมูกระทะกินอะไร แต่สภาพเราไหวไหม
เรากินน้ำมะตูมเยอะไปแล้ว ทั้งน้ำโขง
<laughs> แบบเมื่อกี้ตกน้ำครับ ตอนที่ก่อนจะขึ้นมาตกน้ำไม่ไหวสภาพกล้องตอนนี้ผมเปียกหมดเลย เลยไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรเลยเปียกหมดแล้วตอนนี้ สภาพ ก็เลยว่าเดี๋ยวคือตอนนี้ก็ดึกแล้วสองสามทุ่มแล้วเดี๋ยวเราก็คงจะเข้านอนตะกี้
กินอิ่มแล้วก็ค่อยนอนพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่
อืม พรุ่งนี้ว่ากันใหม่เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าว่ามีเมนูเช้าอะไรเราก็ยังไม่มี
เออ
แต่รู้สึกว่าประทับใจกับไก่เจริญแคมปิ้งครั้งนี้นะ
โอเค
ได้เลยบายครับ เดี๋ยวรอดูว่าพรุ่งนี้เช้าเราจะตื่นมาทำอะไรกันนะ โอเคครับไป bye good night ตื่นเช้ามาครับไปอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้ จานเอกอาบน้ำยังเนี่ย
แจ็คพอตไม่
ไม่อาบนี่ครับ ก็เมนูอาหารเช้าเรา
เราจะไปอาบที่บ้าน
นี่ครับ เมนูอาหารเช้าตื่นกะว่ามาคุยกันดีๆว่าจะทำแคมป์ทำอะไรกินไม่
ไม่ทำดีกว่า
ไม่ทำดีกว่าครับ กินครับนี่ครับเมนูของพี่โจ้แกรังสรรค์ให้ตอนเช้าครับ ข้าวต้มไข่ แล้วก็ไส้กรอกครับ
เบรก
breakfast breakfast จริงๆเลย แล้วก็กาแฟร้อนๆ
อาหารฝรั่ง กินเสร็จแล้วไปกินส้มตำใช่ไหม
<laughs> กินเสร็จแล้วมากินส้มตำ นี่จากนี้เสร็จแล้วเราจะไปไหนต่อครับพี่เอก
อ่าจะพาขึ้นภูโล้นนะ
ภูร้นครับ ยังไม่หมดทริปนะครับวันนี้ ดูกันยาวๆครับ เดี๋ยวขออาหารเช้าแล้วเดี๋ยวจะคงจะเก็บของเคลียร์ของให้เรียบร้อยแล้วก็จะไปขึ้นภูร้นกันครับผม ไปครับ ไปครับ เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ไปไหนต่อครับ
ขึ้นภูโล้นนะครับ
ขึ้นภูโร้นครับ
ภูโล้นเราก็ไปนั่งบนศาลาเย็นๆแล้วก็ลงมากินก๋วยเตี๋ยว
ไป
ไป
ไปเรา
กินอีกแล้วเหรอ
มาถึงแล้วครับ ฮอดแล้วภูโล้น
ภูโล้นภูโล้น เป็นภูหิน
เป็นภูหินครับ มาดูวิว ประเทศลาวครับ
ฟังเสียงน้ำ
นี่ครับ
เอ้ยนี่ไทย
ตอนที่เราอยู่นี่ได้ยินเสียงน้ำนะ
ไทยไทยเราอยู่
เนี่ยไทยนั่นลาวครับ
นู่นนู่นฝั่งลาวนี่นี่ฝั่งไทย
ดูครับ ขึ้นมาตะกี้ยากนะทางนะยากนิดนึง
ยากนิดเดียว
ทางนะฮะที่เราขึ้นมาเป็นอย่างเงี้ยฮะ
มันเป็นหินแบบนี้
เป็นหินด้านล่างเนี่ยกว่าจะขึ้นมาครับไต่มาเลย
นิดเดียวไม่ไม่ถึงห้าสิบเมตร ประมาณ ยี่สิบสามสิบเมตร
ก็ถือว่าทริปนี้คุ้มสุดๆครับได้มาตามหมายนะ ได้มาว่าคุยว่าอยากมาเล่นซัพบอร์ดก็ได้มาเล่น
อันนี้คือแถม
แถมได้มาภูโล้นมาดูภูนี้
เกือบได้ปีนเขา
เกือบได้ปีนเขาแล้วแต่พอดีว่ากลัวไม่เห็นทะเลหมอกก็เลย หน้าหนาวน่าจะมาอีกได้คุยกับพี่โจ้ไว้แล้ว ว่าหน้าหนาวจะมาดูทะเลหมอกที่อยู่นี่มีทะเลหมอกเหมือนกันเพราะว่าถ้าตรงนี้ เขานี้ขึ้นมาก็จะเห็นทะเลหมอกเหมือนกันนะฮะตอนเช้าเช้าแต่วันช่วงนี้มันอากาศร้อนนะต้องหน้าหนาวหน้าฝน
ใช่ครับ
ที่เที่ยวเออที่เที่ยวที่พี่โจบอกว่า
ปลายฝนก็ได้
high season ก็คือฤดูฝนหน้าฝนปลายฝนต้นหนาวเนี่ยจะสวยมากครับที่นี่
ปลายฝนหน้าหนาว
ยังไงวันนี้ก็จะขอปิดคลิปแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวพวกเราก็คงจะกลับกันแล้ว
อ่า แยกย้ายครับ
แยกย้าย ไปครับยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe ช่องเที่ยวใสวะแล้วก็
ช่องบ่าวหนองคายด้วยนะครับผมฝากฝากด้วยฝากด้วยครับผม
ครับผม ครับบาย